ทีนี้ก็มาถึง คำว่าการอยู่ ที่ไม่มีความเสื่อม โดยพระบาลีก็คือคำว่าอปริหานิยธรรมอปริหานิยธรรม ธรรมที่ไม่เป็นไปเพื่อความเสื่อม เอาความชัดๆก็ว่าธรรมที่ทำความเจริญโดยส่วนเดียว ไม่มีความเสื่อมเลย นั่นการอยู่ที่ไม่มีความเสื่อม ก็มีแบบฉบับอยู่ คือ หมวดธรรมที่เรียกว่าอปริหานิยธรรม แม้ว่าพระบาลีเหล่านี้จะได้ตรัสไว้โดยมุ่งหมายภิกษุโดยตรง แต่ก็ไปใช้กับฆราวาสได้ทุกข้อขอให้สังเกตดูอปริหานิยธรรม มีอยู่หลายหมวด จะมาเป็นตัวอย่างสักห้าหมวดเท่านั้นเอง หมวดที่หนึ่งเริ่มด้วยคำว่าหนึ่งมันประชุม กันเนืองนิด คือพบปะกันทุกโอกาสที่ควรจะพบปะ แล้วก็ให้มันมากที่สุด อย่างสองพร้อมเพรียงกันประชุมหรือทำหน้าที่ในการประชุม ทั้งสาม ไม่บัญญัติ สิ่งที่พระศาสดาบัญญัติ ที่สิ่งที่พระศาสดาไม่ได้บัญญัติ ไม่ถอนสิ่งที่พระศาสดาได้บัญญัติ นี่สิ่งหรือระเบียบที่มันดีอยู่แล้ว อย่าไปถอนเสีย และอย่าไปบัญญัติอะไรให้ ขัดขวางกันขึ้นมา สี่เคารพพระเถระหมายความประธาน แห่งหมู่คณะหรือที่ประชุม เมื่อได้เลือกพระเถระผู้มีคุณธรรม สมควรแก่ความเป็นประธาน คือผู้ที่มีอายุมากรู้ราตรีนานมีการศึกษามากนี่แล้วก็ต้องเคารพ ประธาน แล้วก็ห้าไม่ลุอำนาจแก่ตัณหา คืออย่าทำอะไรไปตามความอยากของกิเลสตัณหา เป็นคนสะเพร่าเป็นคนโง่ก็ทำอะไรตามใจตัว หกยินดีในที่สงัด ถ้ามีการสวนเสเฮฮาจิตมันก็หยาบจิตมันก็เบา ไม่มองเห็น เนื้อความอันลึกซึ้ง มันจงพยายามทำให้มันมีความสงัดแม้ในที่ประชุม โดยเฉพาะนอกที่ประชุมก็ยิ่งไปหาที่สงัด และเจ็ด ตั้งจิตเกื้อกูลเมตตาแก่ผู้มีศีลเป็นที่รัก ก็หมายความคนดี ด้วยกัน ก็พยายาม หวัง ตั้งจิตเกื้อกูล ก็เพื่อเกิด การสัมพันธ์กันขึ้น แล้วมันก็จะได้เกิด การกระทำอย่างที่กล่าวมาแล้วข้างต้น ว่ามันประชุมกันเนืองนิดพร้อมเพรียงกันประชุมไม่บัญญัติสิ่งที่ ขัดขวางขัดแย้งไม่ถอนสิ่งที่บัญญัติอยู่แล้วอย่างนี้เป็นต้น ทั้งเจ็ดประการนี้ประพฤติได้ทั้ง บรรพชิตและคฤหัสถ์ แม้แต่คำว่ายินดีในที่สงัดอย่างนี้ฆราวาสก็ ประพฤติได้ คือให้อยู่ด้วยความปกติ หรือความสงบสงัดเท่าที่จะทำได้ ทีนี้ฆราวาส ชอบความอื้ออึง มากยิ่งขึ้นทุกที โดยเฉพาะในสมัยปัจจุบันนี้ซึ่งมีความสะดวกได้ในการที่จะส่งเสียงอื้ออึง อย่าง วิทยุเป็นต้น ก็ทำให้คนเกลียดความสงบสงัด ผลก็เกิดขึ้น คือเป็นคนมีจิตใจหยาบเบาหรือเลื่อนลอย ทั้งเจ็ดประการนี้เรียกว่า อปริหานิยธรรม คือการเป็นอยู่ที่ไม่มีความเสื่อม หมวดหนึ่ง ที่หมวดที่สอง ข้อที่หนึ่งไม่หลงไหลในนวกรรมนี่ สำหรับภิกษุก็คือไม่หลงไหลในการก่อสร้าง ฆราวาสก็ไม่หลงไหลในการก่อสร้าง เช่นว่าไม่จำเป็นจะต้องสร้างบ้านสร้างเรือนอะไรให้มันเกินความจำเป็น ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็เห็นได้ว่ามันหลงไหลในการ ก่อสร้างที่เกินจำเป็นสำหรับประกวดอวดกัน โดยซ่อนความฉิบหายไว้ในภายใน มันจะเอาแต่บ้านที่สวยหรูสำหรับประกวดอวดกันอย่างนี้เป็นต้นนี่เป็นตัวอย่าง ทรงห้ามสำหรับภิกษุโดยเฉพาะ ฆราวาสก็ปฏิบัติตามได้ สอง ไม่หลงไหลในการคุย เราจะเห็นว่าคนทุกวันนี้ คุยฟุ้งหรืออย่างที่เรียกว่าโม้ มากกว่าสมัยก่อน นี่หลงไหลในการคุย พระเณรก็ยังชอบคุยหรือหลงไหลในการคุย บางทีก็เก่งกว่าฆราวาสเสียก็มี สามไม่หลงไหลในการนอน นี่เห็นแต่ความสุข จากการนอนก็นอน นี่เป็นไปเพื่อความเสื่อม สี่ไม่หลงไหลในการคลุกคลี ไม่ว่าจะไม่ได้ไม่ได้เล็งถึงการคุยแต่การคลุกคลีกันเป็นหมู่เล่นหัวกันเป็นหมู่ อยู่ในที่อัดแอร์กันเป็นหมู่ มันก็ทำให้จิตใจ หยาบ หรือเบาวิวหรือเลื่อนลอยเหมือนกัน ถ้าไม่หลงไหลในการคลุกคลีก็คือเอ่อ อยู่อย่างสงัด ชาวบ้าน ไปนั่งหาความสงบสงัด ตามกอกล้วย ที่มุมบ้านหรือกอไผ่ที่มุมบ้าน คงจะดีกว่าไปดูหนังดูละคร ห้าไม่หลงความปรารถนาต่ำทราม คำว่าต่ำในที่นี้มันก็ต่ำไปเพื่อกิเลส มันอยากตามกิเลสก็คืออยากต่ำทั้งนั้น อยากสนุกสนานอร่อยอร่อยทางวัตถุทางเนื้อทางหนังเหมือนที่เป็นกันโดยมาก มันก็เทกันไปดูมหรสพ ทั้งบ้านนี่ก็มี แต่ไม่เคยมีอย่างนั้นสำหรับที่จะมาฟังเทศน์ เพราะมันมีความปรารถนาต่ำมันไหลไปง่าย อย่าหลงไหลในความปรารถนาต่ำ แล้วหกไม่หลงไหลในการคบมิตรชั่ว คือเพื่อนที่จะชักนำไปใน ทางต่ำ ไปตามอำนาจของกิเลสนี่เรียกว่ามิตรชั่ว และเจ็ด ไม่หยุดเสียกลางคัน ในหน้าที่การงานของตน ทั่วคนโง่ แล้ว ก็จะทำอะไรไม่ยืดยาว ไม่หนักแน่น มั่นคง ตลอดกาลนานพอสมควรคือจนประสบความสำเร็จ หยุดเสียกลางคันถอยหลังเสียกลางคันเลิกเลิกเลิกล้มเสียกลางคันเปลี่ยน เรื่องเสียกลางคันอย่างนี้ นั่นจึงว่าไม่หยุดเสียกลางคันในคุณวิเศษที่ยังไม่รู้ไม่ถึง เจ็ดอย่างนี้เป็นอปริหานิยธรรม แม้จะสำหรับภิกษุโดยตรงก็ได้ สำหรับฆราวาสโดยอนุโลมก็ได้ทุกอย่างทุกประการลองทบทวนดู หมวดที่สาม อปริหานิยธรรม เจ็ดประการคือหนึ่งมีศรัทธา เชื่อ อย่างถูกต้อง อย่างที่กล่าวไว้ในกาลามสูตรเป็นต้น คือความเชื่อที่มีรากฐานอยู่บนปัญญา ตามที่เป็นจริง ไม่ใช่เชื่องมงายแล้วสองมีหิริคือเกลียดละอาย ความชั่ว ที่สามโอตตัปปะกลัว ความชั่ว สี่พหุสุตะ ศึกษา เล่าเรียน สิ่งที่ควรจะศึกษาอย่างเพียงพอ ห้ามีความภาคเพียรคือปรารภอยู่ในใจเสมอที่จะบากบั่น ไปข้างหน้าให้ถึงจุดหมายปลายทางให้ได้ หกมีสติ เป็นเครื่องระลึกเป็นเครื่องเหนี่ยวรั้งเหนี่ยวรั้งให้ถูกต้องอยู่ใน คลองของความถูกต้องตลอดเวลานี่มีสติเจ็ดมีปัญญา รู้สิ่งที่ควรจะรู้ไม่ต้องรู้ให้เฟ้อ สิ่งที่ควรจะรู้ก็ขวนขวายให้มันรู้ให้ ถูกต้องแล้วก็ให้เพียงพอ เจ็ดประการนี้ไม่นำมาซึ่งความเสื่อม แต่นำมาซึ่งความเจริญโดยส่วนเดียว ที่หมวดที่สี่ ที่จะสูงยิ่งระดับจะสูงยิ่งขึ้นไปตามลำดับ หมวดที่สี่ทรงระบุโพชฌงค์เจ็ดประการ สติสัมโพชฌงค์ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์วิริยะสัมโพชฌงค์ปีติสัมโพชฌงค์ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์สมาธิสัมโพชฌงค์อุเบกขาสัมโพชฌงค์ ไปหารายละเอียดศึกษาจากคำนั้นๆในที่นี้จะกล่าวแต่ใจความ สัมโพชฌงค์แปลว่าองค์ประกอบของการตรัสรู้ซึ่งขาดไม่ได้ มีอยู่เจ็ดองค์ องค์แรกคือสติระลึกได้อย่างทั่วถึงในสิ่งที่ควรระลึก องค์ที่สอง ธรรมวิจยะเลือกเฟ้นให้ดีให้ได้สิ่งที่ ตรงตามความประสงค์ตรงตามเรื่องราว โดยเฉพาะเรื่องการดับทุกข์เนี่ยมา วิริยะคือความภาคเพียรกระทำในสิ่งที่ได้เลือกมาดีแล้วตัดสินใจแล้วตกลงแล้ว ว่าสิ่งนี้เป็น เครื่องดับทุกข์ ที่ปีตินั่นคือพอใจ นับตั้งแต่เริ่มกระทำลงไป มันจะมีกำลังใจมากก็มีความเพียรมาก และจะเป็นสุขอยู่ตลอดเวลา คือพอใจตั้งแต่แรกลงมือทำ ก็เท่ากับเป็นการได้ผลตั้งแต่แรกลงมือทำเพราะมีปีติในการกระทำ ปัสสัทธิเนี่ยความ รำงับลงรำงับลง ตามลักษณะแห่งความ ถูกต้อง ซึ่งจะเรียกว่าความเข้ารูปเข้ารอย คนมักจะโง่ในข้อที่ว่าพอทำแล้วมันจะได้ ที่จริงมันไม่ได้มันจะต้องทำไปจนเข้ารูปเข้ารอย มันอาจจะกินเวลานานพอสมควร จิตนี่เหมือนกันต้องต้องอบรมกันนานพอจึงจะเข้ารูปเข้ารอยเป็นปัสสัทธิ การงานอย่างอื่นก็เหมือนกันอีก นั่นจึงเข้ารูปเข้ารอย นี่ก็มี สมาธิ คือระดมกำลังจิตทั้งหมด ใช้ไปใน หน้าที่อันนั้น นี่ก็อุเบกขาเมื่อมันทุกอย่างถูกต้องแล้วก็ ควบคุมไว้ให้มันดำเนินไปด้วยความเฉยอยู่ รายละเอียดกว่านี้ก็ดูที่คำว่าสัมโพชฌงค์ เมื่ออยู่ด้วยอาการเจ็ดอย่างนี้แล้วมีแต่ความเจริญโดยส่วนเดียวไม่มีความเสื่อมเลย แม้จะจะเอาไปใช้ในการงานของฆราวาส ยกตัวอย่างว่าจะทำนา ก็มีสติสัมโพชฌงค์ที่จะระลึกตัวดีว่าจะต้องทำอย่างไรที่ไหนเมื่อไร ธรรมวิจยะก็เลือกเฟ้นให้ละเอียดไปกว่านั้นแล้ววิริยะก็ภาคเพียร แล้วก็อิ่มใจพอใจในการที่จะทำนา แม้แต่ว่าฟันดินลงไปทีแรกก็อิ่มใจเสียแล้วมันก็ไม่มีความทุกข์ ก็ทำไปจนเข้ารูปเข้ารอย ระดมกำลังทั้งหมดลงไปแล้วก็รอได้คอยได้กว่าข้าวเปลือกมันจะออกเป็นรวงมา ถ้ามาอย่างนั้นมันจะมีความทุกข์ หรือมันเป็นความเสื่อม อย่างใดอย่างหนึ่ง ที่หมวดที่ห้า มันเลื่อนระดับสูงขึ้นไปอีก หนึ่ง อนิจจสัญญา อยู่ด้วยความรู้สึกตัว ว่าสังขารไม่เที่ยง ถ้าเราไม่รู้สึกไม่รู้สึกตัวอยู่ดังนี้พออะไรเกิดผิด ไปจากความต้องการมันก็เป็นทุกข์มันร้องไห้มันเป็นบ้าเสียสติไปก็มี ถ้าคนมันอยู่ด้วยอนิจจสัญญามันก็หัวเราะยิ้มแม้ความตายมาถึงมันก็หัวเราะได้ นี่อนิจจสัญญาก็มีประโยชน์ สองอนัตตสัญญา รู้สึกตัวอยู่ สำคัญอยู่ แต่เป็นความสำคัญอย่างถูกต้องนะไม่ใช่สำคัญผิด ว่า สังขารทั้งปวงเป็นอนัตตา จะเอาเป็นตัวตนหรือเป็นของตนไม่ได้เป็นของธรรมชาติ จะเป็นตัวตนของใครไม่ได้ มีความรู้สึกอย่างนี้อยู่ มันก็ยิ่งดียิ่งขึ้นไปที่จะไม่เป็นทุกข์ จะไม่เกิดความรู้สึกที่หม่นหมองและเป็นทุกข์เพราะมันเห็นอนัตตสัญญาอยู่เสมอ สามอสุภสัญญา เห็นความไม่งาม อยู่เป็นปกติ แม้ในสิ่งที่คนธรรมดาเขาสมมติกันว่าสวยว่างาม เช่นดอกไม้สวยหรือคนสวยอะไรสวยก็ตามใจ ผู้ที่มีอสุภสัญญาจะมองเห็นว่ามันเป็นความโง่ เป็นความหลอกลวง แม้ในความสวยนั่นนะคือมีความไม่สวยคือมันไม่เที่ยงมันเป็นอนัตตา มันดอกไม้ที่สวยงามที่สุดจับตาจับอะไรที่สุดเนี่ยมันก็มีความเป็นอนิจจังอนัตตานั่นนะคือความไม่สวยของมัน ที่ซ่อนอยู่ในความสวย คนโง่ก็เห็นแต่ความสวยก็หลงไป ผู้เห็นธรรมะก็เห็นในความไม่สวย ของดอกไม้ที่สวยที่สุดว่ามัน ไม่เที่ยงมันเปลี่ยนแปลง มันมีความ เหี่ยวหรือมีความไม่งามอะไรซ่อนอยู่ในนั้น เดี๋ยวนี้เราหมายถึง สิ่งที่เป็นที่ตั้งแห่งความหลง ที่ปรากฏอยู่ที่บุคคลเรื่องเพศตรงกันข้ามเพศหญิงเพศชายความหนุ่มความสาวนั้นดูให้ดี ให้มีอสุภสัญญาได้ ในสิ่งที่สมมติกันว่าสวย สี่อาทีนวสัญญา เห็นโทษ สังแปลว่าพร้อมยาแปลว่ารู้สัญญาแปลว่ารู้พร้อม อาทีวะแปลว่าโทษหรือความเลวทราม เห็นพร้อมในความเลวทรามของสังขารทั้งปวง สังขารก็ต้องไม่เที่ยงไม่เที่ยงก็ต้องเป็นทุกข์คือดูแล้วน่าเกลียด พอไปยึดถือเข้ามันก็กัดเอาคือเป็นทุกข์ ไปยึดถืออะไรว่าเป็นตัวเราเป็นของเราก็เป็นทุกข์ทันที ความที่เป็นทุกข์อย่างนี้เรียกว่าความเลวของมันเรียกว่าโทษของมัน ก็เห็นโทษอยู่อย่างนี้แล้วก็จะไม่เข้าไปหลงรัก เช่นว่ามันเป็นงูพิษใครจะไปกอดมัน แต่ถ้ามันไม่เห็นว่าเป็นงูพิษมันก็จะไปกอดได้ เขาเรียกว่าเห็นงูเป็นปลา นี่ห้าปหานสัญญา รู้ ในการละ รู้ว่าต้องละรู้วิธีละแล้วก็รู้การที่ตัวมันละอยู่เสียซึ่งความโง่ความหลงความยึดถืออะไรอย่างนี้ เรียกว่าปหานสัญญา เดี๋ยวนี้เรามีการละอย่างนี้อยู่หรือเปล่าหรือว่าเรามีการ ยึดเข้าไปถือเข้าไปเนี่ย นี่หกวิราคะสัญญา อยู่ด้วยความรู้สึก ในการคลาย ความกำหนัด ให้เราให้เรารู้สึกตัวอยู่เสมอว่าเรากำลังคลาย ความรักใคร่หลงไหลในสิ่งที่เป็นที่ตั้งความรักใคร่หลงไหล จะเทียบกันว่าเมื่อวานนี้เมื่อเมื่อเดือนก่อนเมื่อปีกลายนั้นกันได้ว่าเรามันคลายคลายคลายออกมา จากความหลงไหลยึดมั่นถือมั่นอย่างนี้เรียกว่าวิราคะสัญญาได้เหมือนกัน ถ้าที่เป็นไปอย่างรุนแรงรวดเร็วก็คือพิจารณาเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาแล้วจิตมันคลายกำหนัด จากสิ่งที่หลงรักนี่อย่างนี้รวดเร็วรุนแรง ก็มีผลมาก ให้ตามปกติก็ให้มันอยู่ด้วย ความคลายกำหนัดอยู่ เป็นประจำ ดีขึ้นทุกปีก็ได้ ที่เจ็ด นิโรธ สัญญาทะในทอตรง รู้สึกความดับ เมื่อมันมีคลายกำหนัดเท่าไรมันดับเท่านั้นคลายกำหนัดลงไปได้เท่าไรมันดับเท่านั้น มันจะสมส่วนกันอยู่เสมอเมื่อคลายกำหนัดหมดหมดความกำหนัด ยึดถือก็ กิเลสก็ดับหมดความทุกข์ก็ดับหมด นี่มันดับได้เท่าไรก็เป็นนิโรธะเท่านั้นก็รู้สึกในนิโรธะนั้นอยู่นี่เรียกว่านิโรธสัญญา ผู้ที่อยู่ในสัญญาเจ็ดประการนี้ เรียกว่าอยู่ด้วยอปริหานิยธรรม คือธรรม ที่ไม่มีความเสื่อมเลยมีแต่ความเจริญโดยส่วนเดียว นี่ อปริหานิยธรรมเพียงห้าหมวดนี้ก็พอแล้วยังมีอีก เห็นว่ามันเกินไม่ต้องเอามากล่าวในที่นี้ ทุกๆข้อแห่งธรรมนี้และทุกๆหมวดแห่งธรรมนี้ พระพุทธองค์จะทรงย้ำ โดยพระพุทธภาษิต ที่มีความหมายที่สุด ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรม อันไม่เป็นที่ตั้งแห่งความเสื่อมเจ็ดประการเหล่านี้ ยังคงดำรงอยู่ได้ในภิกษุทั้งหลายอยู่เพียงใด ความเจริญก็เป็นสิ่งที่ภิกษุทั้งหลายหวังได้อยู่เพียงนั้น ธรรมเหล่านี้แต่ละข้อหรือแต่ละหมวด มีอยู่เพียงใดก็เป็นหวังความเจริญได้ อยู่เพียงนั้น